วับตอนนี้เรามาอยู่หน้าวิหารใหม่แล้วครับ ตอนนี้ผมก็ถามว่าทำไมวิหารนี้ได้ดีไซน์แบบนี้ต้องไปถามเจ้าอาวาสครับผม
วิหารหลังนี้ดีไซน์โดยท่านพระอาจารย์สมจิตประภาโส ซึ่งเป็นพระนักพัฒนาของอำเภอแม่สวยเปิดมาดีไซน์ออกแบบ ฮือเป็นสีเขียวมรกต นะเห็นไหมพญานาคนะ
นี่ครับ
ด้านหน้าบันเป็นสีเขียวมรกตนะ
เนี่ยเนี่ยผมแค่ถามพระอย่างหนึ่งนะคือนี่คือผมสมมติถ้าผมก็ถามแล้วแต่นะคือทำไมทางขึ้นอ่ะต้องเป็นนาคอะฮะเออ
มันเป็นการมันเป็นศิลปะของล้านนา มันเป็นงานพุทธศิลป์ของล้านนา
พุทธศิลป์ก็คือคือคือผมสังเกตดูนาคเนี่ยมันต้องโดนกลิ่นหรือว่าอม
ใช่ เออตัวกืนตัวกืน
ตัวกลืนขึ้นมาอีกตัวนึง
มอมตัวมอมตัวมอมกืน
อ๋อฮะ
มันเป็นงานงานพุทธศิลป์ตามความเชื่อของสัตว์ป่าหิมพานต์
อ๋อ อ๋ออันนี้นี่คือผมถามเล่นๆแบบได้ห้ามดราม่านะครับจะเป็นแบบ
<laughs>
อ่าเป็นหนุมานนี่ก็ได้ก่อ
ได้กะ
อ๋อแล้วแล้วแต่การดีไซน์
แต่คนเมืองเปิ่นถือว่าคึด
อ๋อนี่นี่นี่ฟังเลยฮะ ครับคือนี่คือ
คึดก็คือว่าเนี่ยอย่างบอบเหมือนเปิ้นเหมือนต้าน
อ๋อ
แล้วก็แหมอย่างหนึ่งคือเปิ้นเจือว่าถ้าเนี่ยอย่างคึดไปแล้วเนี่ยเนี่ยอย่างบ่ได้ละบ่ขึ้น
อ๋อบอกขึ้นเลิกเลิกไปไปครับตรงในดีกว่าครับ <laughs> โอเคครับมา อันนี้กำลังกำลังสร้างเลยนะครับเนาะ
อืม
โอ้
อุ้ย
สังเกตธีมจะเป็นสีเขียว
อืม
ฟ้า
เออสีเขียวสีฟ้ามรกตไง
สีสีฟ้าอ๋อครับ
สีฟ้าสีเขียว สีทอง
อือ
เหมือนตระกูลนาคอะนาคมีห้าตระกูลนะเคยได้ยินไหม
โอ้โหครับ อ๋ออันนี้ก็คือเจ้าบ้านมันก็มาช่วยกันนะครับเนาะ
อันนี้เทวบุตรเทวดาทั้งหลายเนอะนี่นะเออ
อ๋อก็อย่างที่เจ้าอาวาสว่าบางคนเปิ้นมาช่วยแหงบางคนมันมาช่วยทำกับข้าว
แม่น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 เปิ้นบ่มีกำลังทรัพย์เปิ้นก็แห้งเฮากำลังกาย
อย่างสวัสดีครับครับต้องต้องถามต้องถามปี้เนาะปี้เนาะ
นะอันนี้อบตซ้ำนะอบตหมู่บ้าน
อ๋ออบตครับพี่ครับจะได้มันเฮาเจ้าบ้านทำมาช่วยวัดอ่ะพี่จะได้อ่ะเออ
เพราะว่าเขามีความศรัทธาเจ้าศรัทธาในวัด
อืมครับ
สวยศรัทธาเลื่อมใสเจ้าเจ้าเลื่อมใสศรัทธา
ก็คือองค์ เริ่มสายก็คือ จากวัดเก่าๆกลายเป็นวัดงามๆอ่ะ
เจ้าเจ้าแม่ละเจ้า
จะอี้คุณก็ไม่ค่อยอยากเข้าเรื่อยๆนะพี่เนาะ
ใครมาขนาดนักเจ้า มันพ่อเป็นหน้าบุญของเฮาเจ้า
ขนาดนัก
เจ้า
ก็อย่างที่เจ้าอาวาสบอกว่าไอ้ตรงนั้นน่ะ ที่พระศิวลีมาเพื่อกันยังต้องช่วยกันอยู่
นั่น
เจ้าแม่ละเจ้า
เพื่อเป็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
เป็นสิริมงคลกับบ้านของเฮา
เป็น คือว่าพระพระศรีวลีตามหลัก
อืม
พุทธประวัติ
ครับ
คือเป็นพระอรหันต์แห่งโชคลาภเข้ามาในวัดคือทุกทุกอย่างต้องมีหมดสติยังมีก็ของมีปัญญาที่ยังมีก็ของมี
เจ้า เจ้า เจ้าแม่ละเจ้าสา
ขอขึ้นสตังค์มีออกปิกบ้านไปนะ
ของสตางค์
สา
มือโอ้
มีตัวเอง
ธุเจ้าสาธุสาธุเจ้าเจ้า
พี่ขอบคุณนะครับผมขอบคุณครับ อ่ะเข้าไปด้านในต่อครับผมมา ด้านในบอกแล้วครับคุณผู้ชมครับวัดที่กำลังสร้างและเริ่มต้นคำว่าดีไซน์อีกแล้ว
ดีไซน์ ดีไซน์
ดีไซน์อีกแล้วครับโอ้ทางไหนนี่
ออกแบบ
ถ้าพูดถึงภาพวาดก่อนเลยครับผม ภาพวาดนี่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่างครับ
พุทธประวัติไงคือทุกวัดจะต้องมี เพราะพระพุทธศาสนาเฮา
อ๋อ
คนที่เป็นพระศาสดาก็คือพระพุทธเจ้า
ม
ฉะนั้นต้องวาดเรื่องราวหรือสตอรี่ของพระองค์เป็นอันดับแรก
แต่ผมสังเกตดูนะฮะว่าวัดนี้ ศิลปินครับศิลปินในการถ่ายทอดภาพจะแตกต่างจากใช่
ใช่ ศิลปินก็มาจาก แถวแม่โจ้เชียงใหม่
อ๋อครับ
อืมเราออนไว้รุ่นอยู่เพราะดีไซน์การออกแบบของพระอาจารย์ผู้อำนวยการสร้างและศาลาคือดีไซน์ออกแบบภาพวาดพุทธประวัติให้เป็นอดีตปัจจุบันอนาคต
โอ้โห
จะมาเป็นภาพวาดแบบเดิมๆสังเกตดูจะออกศิลปะอินเดียผสมไทย
ใช่ นี่ฮะดูภาพตรงนี้เลยผมก็ชอบมากเลยนี่ดูการอันนี้แค่ภาพล่างนะคุณผู้ชม
อันนี้เป็นเป็นกนกร้าย อ่า
ดูดูภาพยักษ์นี่คืออยู่ที่ดีไซน์ใช่ไหมฮะเจ้าอาวาสนะ
ดีไซน์ใช่อยู่ที่ดีไซน์ของศิลปิน อาตมาก็ยังถามทำไมขาเล็กจังอ๋อเขายังไม่เสร็จมันเป็นการดีไซน์ใหม่ของเขา
เห็นไหมครับปกตินี่คือ พระจะ ตัวยักษ์นะจะดุหน่อยแต่ตัวนี้ยักษ์นะ
จะเป็นใช่ใช่
มีการดีไซน์ไงอ่ะส่วนด้านหลังครับส่วนหลังส่วนพระพุทธรูปครับ องค์ใหญ่ๆนี่อ่า แต่อิทธิพลมาจากไหนครับเจ้าอาวาสครับผม
ก็ ดูสังเกตดีๆนะสังเกตดูดีๆนะ สังเกตดูดีๆนะเป็นห้องว่า พระเจ้าเกาตือ วัดสวนดอกเชียงใหม่
อ๋อ
จำลองมาเลย เพราะเป็นหนึ่ง ในงานพุทธศิลป์ของล้านนาเป็นพระพุทธรูปพุทธศิลป์องค์สำคัญองค์หนึ่งของล้านนา นอกเหนือจากพระสิงห์
โอ้โห
ใช่เขาเรียกพระเจ้าเกาตือ
สังเกตดูครับผมไปแอวหลายๆวัดนะแต่วัดเนี่ยในเนี่ยในวิหารเนาะ มีรังผึ้งฮะ <laughs> มีรังผึ้งอันนี้ก็ไอเดียอีก
เกือบเกือบทุกวัด
นะครับ
สังเกตดู
เอาฮะ
จะดีไซน์ออกแบบให้มีหางผึ้งหมด
พ่ออย่างครับนิดนึง
นะ
พ่ออย่างครับ
คือเฮาสามารถเป็นปริศนาธรรมได้พระพุทธเจ้าสามารถอยู่กับสัตว์ได้อะ โดยที่สัตว์บ่ทำร้าย
ใช่ผมเห็นเจอกับพญานาคเอ่ยเจอกับสัตว์ร้ายอะไรอย่างอย่างหลายๆเนาะ
อ่า
ก็ยังรอดพ้นมาได้ครับ
ใช่
อ่า
เพราะจิตที่เปลี่ยนไปด้วยความเมตตากรุณาของพระองค์ต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายไง
โอ้โหอ่ะ
เป็นปริศนาธรรมได้
คุณผู้ชมครับอันนี้ก็คืออยู่ในวิหารที่เข้ามา ขอห้องว่าเย็นอกเย็นใจครับและยังมีอีกที่หนึ่ง ที่ไหนครับเจ้าอาวาสครับผม
จีดี และช่วงนี้ที่วัดก็จะมีงานเข้าเขาเรียกว่าการโสสานกรรมคือ
เจดีย์ อ๋อ
หรืองานเข้ากรรมปฏิบัติธรรม
ครับ
และจะเป็นพาไปพอซุ่มว่าซุ่มตั้งล้านนะเป็นได้
ป่ะโอเคครับ
หมายถึงซุ่มทุกเจ้านะ
อย่างไรเราพักโฆษณากันครั้งหนึ่งฮะแล้วเรากลับมาเจอกันอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ส่วนแฟนครับรายการผมนะครับขอเพิ่มรายการดีๆอีกรายการนึงนะครับก็คือการเดินทางแบบวัดนะครับด้วยศรัทธานะฮะบอกว่านี่เลยฮะตอนใหม่ของผมครับ
เขียว ฟ้า
The วัด Series นะครับผมเป็นการเดินทางที่จะพาทุกคนมาแอววัดต่างๆความสวยงามของวัดครับวิถีวิทย์เออวิถีวัดต่างๆนะครับผมเรื่องราวประวัติต่างๆนานานะคลิปเฮาจะออกทุกๆวันอาทิตย์นะครับผมอย่างไรฝากด้วยนะครับ ถ้าเอาตรงๆแล้วผมก็อยากถามท่านเจ้าอาวาสท่านเจ้าอาวาสตั้งใจบวชมาตั้งแต่แรกเลยครับ
ตั้งใจบวช
เป็นพระเลย
แม่น
โฟกัสมาเป็นพระเลย
แม่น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  บ่ได้มีไข่เขบวชบังคับบวช
อ๋อ มาคุณผู้ชมครับอย่างที่เราเดินตาม รุ่นใหญ่มานะเจ้าอาวาสมาก็คือด้านหลังนี่คืออะไรอย่างครับท่านเจดีย์
พระพระธาตุเจดีย์
พระธาตุพระธาตุเจดีย์
ต้องเรียกว่าเป็นพระธาตุเจดีย์ศรีพบโชคเพราะว่าท่านที่มาเป็นประธานและ อำนวยการสร้างที่เป็นเจ้าภาพสร้างก็คือหลวงพ่อไพศาลประชาธรหรือเจ้าคุณพบโชควัดห้วยปากก้างเชียงรายซึ่งเป็นเกจิอาจารย์ครูบาอาจารย์สายล้านนาที่มีคนเคารพนับถือมากในยุคปัจจุบัน เป้าหมายของท่านคือต้องการสร้างเจดีย์ให้ได้ หนึ่งพัน องค์ ทั่วภาคเหนือทั่วประเทศ
โอ้โห อันนี้ก็คือหนึ่งในท่านใช่ไหมฮะ
หนึ่งหนึ่งหนึ่งพันองค์
โอ้โห
ใช่
เดี๋ยวผมก็ถาม
นี่ไงนี่ไงไปดูแผ่นศิลาฤกษ์เห็นไหม
อ๋อมันจะมีตรงนี้เลย
แผ่นศิลาฤกษ์อยู่ตรงนี้
เจ้าอาวาสครับผมก็ถามนิดนึงฮะ ถ้าวัดบางวัดบ่มีพระธาตุได้ก่อครับ
ได้
อ๋อ
ได้
ครับ
แต่อู้ถึงตามแผนผังของวัดล้านนา
ครับ
วัดสไตล์ล้านนาเนี่ย
สไตล์
สไตล์ล้านนา yes ต้องมี
สไตล์ล้านนาครับ ต้องมีแล้วนี่ก็คือหลักฐานใช่ไหม
ดู เออใช่หลักฐานว่าท่าน
นี่
ท่าน ยังไงประธานวางศิลาฤกษ์สร้างพระธาตุเจดีย์วัดคีรีรัตน์มงคล เมื่อวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่พระไพศาลประชาธรพบโชค แล้วก็ชื่อเจ้าภาพ
อย่าง อย่างในความเชื่อผมใช้ว่าในความเชื่ออย่างเช่นผมเป็นวัยรุ่นรุ่นใหม่ผมถามทำไมต้องมาเดินบนพระธาตุกันหรือว่าอย่างต้องมาทำความเขาเรียกว่ามาทำความอะไรสักการะเพราะเหตุผลครับอ่ะนิดนึง
โดยหลักประวัติศาสตร์ของพระพุทธศาสนาพระสถูปเจดีย์เกิดก่อนพระพุทธรูป ก่อนที่จะมีพระพุทธรูปเนี่ยชาวพุทธในสมัยนั้นก็จะสักการะต้นโพบ้าง แล้วก็สถูปเจดีย์บ้างเพื่อระลึกนึกถึงพระพุทธเจ้า เขาก็เลยมีการเวียนประทักษิณรอบสถูปเจดีย์แล้วเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพระสถูปเจดีย์ รอบรอบแรกนึกถึงพระพุทธเจ้ารอบที่สองแล้วนึกถึงพระธรรมคำสอนแล้วรอบที่สามนึกถึงพระอริยสงฆ์ ใช่
อ๋อ คือ
อันนี้คือคือเป็นเป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเครื่องระลึกนึกถึงพระพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอย่างหนึ่ง
ดีกว่าไปบูชาต้นไม้อย่างประมาณนี้มั้งครับ
ใช่คือคือคือตอนนั้นจะนึกถึงพระพุทธเจ้าตอนตรัสรู้ก็ให้สักการะบูชาต้นโพ
อืม
เพราะพระพุทธเจ้าเราตรัสรู้ใต้ต้นโพไงฉะนั้นในในคำเวียนตาลของภาคเหนือเนี่ยนอกจากต้อง
อ๋อ
สุมา
ใช่ครับ
พระพุทธรูปแล้วต้องสุมาพระสถูปเจดีย์สุมาต้นโพด้วยนะ
โอ้โห
เพราะเรานี่คือสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้าเหมือนกัน
อืม
นั่นแหละ
นะคุณผู้ชมครับอันนี้ก็เข้าใจกระจ่างแล้วสำหรับวัยรุ่น อย่างเรานะและมีอะไรหลายๆอย่างที่อยากจะถามกันก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปได้เลยอ่ะอีกที่หนึ่งครับที่เราจะพาไปครับที่ไหนครับ <laughs> ที่ไหนครับเจ้าอาวาสครับผม
คือช่วงนี้วัดกำลังจะมีงานพอดีเป็นห้องงานเข้ากรรมกำเมืองเป็นห้องงานเข้ากรรมโซสานกรรมปะจ้าชาปนสถานคือนิมนต์ตุเจ้ามาปฏิบัติธรรมในป่าช้านั่นแหละ
โอ้ก็คือว่านอนในป่าเหี่ยวอย่างครับ
นอนในป่าเหี่ยวนะกำเมืองเนาะ
โอ้
คือใจแข็งพอครับมา
มา
เดี๋ยวผมก็ถามคือพระที่มานอนนี่คือนอกจากพระแล้ว เป็นคนเจ้าบ้านทั่วไป
จะสามเณรก็ได้เจ้าบ้านก็ได้แต่ถามว่าเจ้าบ้านจะกล้านอนก่อนนะกะ
กะครับ <laughs>
<laughs> กรรมในกรรมคำนี้มาจากคำว่ากรรมฐาน
อ๋อ
คือการพิจารณาสภาวะธรรมนั่นแหละด้วยความเป็นจริงการที่นิมนต์ตุเจ้ามาเข้ากรรมหมายถึงว่านิมนต์ตุเจ้ามาปฏิบัติธรรมพิจารณามาอย่างพิจารณาความตายเพราะป่าเหี่ยวคือบ้านหลังสุดท้าย
โอ้ อ๋อ
ได้คนเฮาไปก็ป่นสักคน <laughs> อ่า
อ๋อนี่ครับอันนี้อันนี้คือโซนโซนโซนนี้เลยใช่ไหมฮะ โซนนี้เลยครับโอ้
เนี่ยโซนนี้แหละคือว่าวัดนี่จะเป็นสัดส่วนน้อยคือเขาจะแบ่งป่าเหี่ยวกับโซนป่าเหี่ยวกับแปลงเกิ้งเนี่ย
สมมติว่าถ้าทำพิธีที่วัดปุ๊บก็เผานี่นี่เลย
แม่นคือโดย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 ส่วนใหญ่แล้วคนคนภาคเหนือโดยโดยส่วนใหญ่แล้วคนบ้านเฮาจะเอาศพไว้บ้าน
มันต้องไปเดิน เราต้องไปเดินไก่ใช่ไหม ครับ
แต่ถ้าญาติโยมบ้านไหนที่บ้านเปิดกีด เปิดก็เอามาไว้วัด
อ๋อ
ใช่
แล้วไปจะนอนตรงไหนกันครับนี่ครับ
ซุ้มนี่ไงนี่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  เห็นไหม
โอ้นี่ฮะ
อ่าเนี่ย
คุณผู้ชมครับนี่คือ
เถิมเถิมเถิม
ความรู้ใหม่สำหรับผมเลยนะก็คือ
เปิดห้องเถิม
คืออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราถามกูรูดีกว่าก็คือเจ้าอาวาส
อืม
สี่เหลี่ยมนี่คือเข้ากำ
เข้ากรรม กรรมลูกเขากับโสสานกรรมเปิดห้องโสสานกรรมภาษาในพระวินัยเปิดห้องลูกขมูลกรรม
คือเปิ้นใจใจไม้ไผ่ใจอันนี้มาบัง
เออ
กันไว้
แม่น แล้วก็นิมนต์ตุเจ้านอนทางในนี่มีตีนอนมีตีนอนเนี่ยมีผ้าห่มเนี่ยมีหมอนเนี่ยมีเต็นท์กลาง ถ้ามีเต็นท์กลางนี่มันในยุคนี้เนาะคือมันมียุงมีอย่าง
แล้วแล้วปืนนี่ก็ต้องปูปูปูเต็นท์เหมือนเหมือนเหมือนเต็นท์ทั่วไป
ปูกะ เอาเอาเฟืองใส่ก่อนตามหลักแล้วเอาเฟืองใส่ก่อนแล้วเอาสาดปู แล้วก็ตีนอนปู
ครับ นี่คือหนึ่งหลังเท่ากับตู้เจ้าหนึ่งรูป
หนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่งรูป
แล้วถ้าเป็นคนทั่วไปล่ะครับ
คนทั่วไป คือตามธรรมเนียมบ้านเฮาด้านหน้าเฮานี่จะบัดนิยมมานอนกันในซุ้มเท่าใดคนทั่วไปนะ
อ๋อคือเฉพาะพระ
เฉพาะทุเจ้าอีกอะ
เนน
ตามธรรมเนียมนะแม่น
เนนเนนเนนได้ครับเนนได้
เนียนได้เนียนก็ได้อีกอะ
แม่ชีได้ครับ
ไม่ชี้ก็ได้คือคือคือใครก็ตามที่เป็นห้องว่านักบวชเนี่ยอ่านักบวชเนี่ยนักบวช
อ๋อเป็นเป็นนักบวชนักบวช อ๋อแล้ว
เนี่ยถ้าโยมถ้าโยมมานอนที่อี้นี่ตามธรรมเนียมบ้านเฮาแล้วต้องฮับศีลแปดก่อน ต้องฮับศีลแปดก่อนต้องคือเป็นนักบวชก่อน
ถามครับ
ครับ
พระที่มาเนี่ยสมัครใจมานอนหรือว่า
นิมนต์
<laughs> สมัครใจขอโทษครับนินิมนต์มานอนกะฮะ
เต็มใจก็มาเต็มใจก็มากะตัวนิมนต์เนาะ
อ๋อคือนิมนต์คือขันคำเชิญ
คำเชิญ
ตายแล้วล่ะสมมติว่าถ้าแบบพระที่แบบกลัวผีอยู่ด้วย
แต่บางรูปสมัครใจมานะยังยังที่มามีอยู่สองรูปเป็นสมัครใจมา
เอากะฮะ โอ้โหแล้วแบบคุณผู้ชมครับร้านนี้แหละที่เผาศพ เนาะ ระยะเวลาในการอยู่ตรงนี้นอนตรงนี้
บ่
นานเท่าไหร่ครับ
บ่เมินสามคืนบ่ได้
สามคืนคืนแรก
คือคือคือตามธรรมเนียมเนี่ยบ้านเฮานี่จะแบบ เอาเลขขี้อ่ะสามห้าเจ็ดเก้า
ห้าเจ็ด ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก็ได้
<laughs> แล้วแต่ละ
แต่แต่ว่าอันคือในในช่วงที่ตุ๊เจ้าเปิดมาเข้าสู่สารกรรมเนี่ยมันหลายวัน ถ้ามันหลายถ้ามันหลายวันแล้ว
ครับ
มันก็จะเป็นการแบบศรัทธาเจ้าบ้านเปิดก็อาจจะบ่มีกำลังพอเปิดก็เลยเอาเหี่ยสามวันนั่นเนาะอีกอะ
อ๋อ สะดวก
สามคืนใช่เอาความสะดวกของแต่ละหมู่บ้านใช่
สะดวกศรัทธาตัวเอง อ่า <laughs> สะดวกศรัทธานี่โอ้โหจริงๆเลยแล้วผมเคยถามแต่ละวันทำอะไรบ้าง
ใช่ ตื่นเช้ามาทำวัดสวดมนต์เจริญจิตภาวนา
อ๋อ
สายมาเจ็ดโมงครึ่งก็ทำบุญตักบาตรชาวบ้านก็มาทำบุญตักบาตรเนาะ
ไม่ได้
แล้วก็ถวายเพลตอนเย็นก็ทำวัดสวดมนต์เย็นเจริญจิตภาวนากลางคืนมีการแสดงพระธรรมเทศนา เพื่ออุทิศส่วนบุญหลักๆ
อ๋อ
คือเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคนที่ล่วงลับดับขันไปณป่าช้าแห่งนี้
อ๋อแต่ละที่แต่ละป่าเหี่ยวก็มีแบบนี้หรือว่าเฉพาะ
แต่ละป่าเหี่ยวในล้านนาเฮาเนี่ยเปิ่นเจือว่าก่อนที่จะมีการบูรณะซ่อมแซมป่าช้า
ครับ
ต้องมีการจัดงานเข้าสู่สารกรรมก่อน
อ๋อตรงนี้
อย่างตอนนี้ตอนนี้ที่นี่คือกำลังจะเปลี่ยนกระเบื้องหลังคาใหม่มันพังหมดเห็นไหม
อ๋อมันแหลวใช่ไหมครับมันแหลว
มันแหลวหมดเลยแล้วชาวบ้านคนล้านนาเขาเปิ่นเจือว่า อันต้องนิมนต์ตู้เจ้ามาเข้ากรรมก่อนว่าอันคืออู้ง่ายๆว่าเปิ่นกลัวกัน
โอ้ยเอาง่ายๆว่าถ้าอุกกับซูนับเอาตู้เจ้ามาเจิมก่อน
เอาเจิมก่อน
มาโดนก่อนอะ
มาโดนก่อนเออถ้าเจ้าผมโดนเขาก็ผมโดนเนาะอีกอะ
ถ้าเจอของอะ <laughs> ถ้าตู้เจ้าโอเพนปุ๊บอ่าก็
โอเค
โอเคเลย
ไม่แม่นตู้เจ้ามาโอเพนก่อน
โอ้
มังโอเพนก่อน
โอ้ง่ายๆว่าเจ้าอาวาสครับก็คือนิมนต์มาคือต้องมาอยู่นี่ก็คือเหมือนกับมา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 อยู่ในวัดนั่นแหละกิจกรรมทุกอย่างก็เหมือนในวัดทุกอย่าง
ใช่มาอยู่ในวัดใช่ใช่ ว่าเฉพาะวัดหลายปลาเหี่ยวไม่ได้อยู่ในวัดนะแต่เผอิญว่าวัดเฮาเนี่ยปลาเหี่ยวอยู่ในวัดพอดีมันได้เลยมันน่ากลัวตัวใดหลายตีนี่ปลาเหี่ยวอยู่กลางตรงกลางป่านะ
โอ้ โอ้แล้วแล้วแบบแล้วผมก็ถามนะครับอันนี้คือโอเคเรายังมีหลายๆหลังนะครับแล้วก็มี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 ด้านโน้นเนาะ
หลายรูปไงหนึ่งรูปหนึ่งรูปหนึ่งหลัง
เคยเคยเจอกับครับแบบประเภทแบบปลาเหี้ยวปุ๊บมีแค่สองหลังเนี่ยอยู่กันสองรูปเนี่ย
บ่ได้บ่ได้
มันได้ครับ
สังฆะสังฆะต้องสี่หรือห้ารูปขึ้น
โอ้อันคือคือมีเพื่อนนะฮะคือมีเพื่อนที่อยู่ใน
มีเพื่อน มีเฟรนด์
เออ <laughs> อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอถามนี่ขอขอถามเจ้าอาวาสแถมน้อยหนึ่งครับเจ้าอาวาสเคยเจอเรื่องราวแบบนี้ผมครับแบบ
บะปะ
แบบพระเลยครับตั้งแต่บวชพระมาจนถึงวันนี้อะเนี่ยวันแบบพระเลย
บะปะ บะปะแต่ความรู้สึกนี่มีผ่องแต่บะปะกับตัว
ขอความรู้สึกสักนิดหนึ่งความรู้สึกอย่างไรครับผม
ความรู้สึกกะมันเฮามันเฮาปรุงแต่งความคิดเฮามากกว่าความจริงก็มันสิมีอย่าง
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหล่นหนีเลยจะอยู่คนเดียว
คือ อ่ะ
อ๋อครับอ๋อปรุงแต่ง
มันปรุงแต่งความคิดเฮาได้นะ
อ๋อครับ
คือว่าผีห้องบ้านเฮาห้องว่าผีผีผีเนี่ยคือเป็นสิ่งมีชีวิตในแห่งมิติหนึ่ง
อ๋อ
บ่ได้
ครับ
เหมือนหมูหมากาไก่เนี่ย
อืม
คือเป็นสิ่งมีชีวิตในแห่งภพภูมิหนึ่งซึ่งเปิ้นบ่สามารถที่จะมาเนี่ยอย่างเขาได้ถ้าจิตเขาแข็งนะยกเว้นพวกจิตอ่อนขี้กัว
โดน
มันก็โดนเขาทำอะไรคือว่าคิดไปเองนั่นแหละ
อืม นะครับ โอเคคุณผู้ชมครับ อย่างไรก็ตามนะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับเจ้าอาวาสวัดนี้ด้วยนะที่พาผมมาทัวร์วัดแล้วก็ ปล่อยเรื่องราวที่แบบว่าสมัยใหม่นิดนึงเรื่องราวที่วัยรุ่นอย่างผมไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรต่างๆนานานะครับต้องขอสุมาตัวอย่าดราม่ากันแล้วกันครับ
อืม อืม
ทุกอย่างจะแก้ไขกันไปทุกอย่างจะก้อยๆไปกับอู้ผมยังขอสุมาไว้ตัวนะ
อืม อืม
ถ้าอย่างไรครับก่อนจะปิดรายการนี้เดี๋ยวคือ เจ้าอาวาสครับฝากรายการนิดนึงฝากวัดด้วยครับผมอ่ะ เจ้าอาวาสฝากไว้ครับผม
ได้ มีอยู่ห้าดีถ้าใครใครได้ดีนะคือมีห้าดี คิดดี พูดดีทำดี คบคนดี อยู่ในสถานที่ดี ทุกอย่างดีหมดเจริญพร
โอ้โห ครับแล้ววันนี้ขอบคุณครับผมไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
โอเค
ไปแล้ว
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับคนที่มีส่วนร่วมในการช่วยกันทำคลิปนี้นะฮะทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นป้อหลวงนะครับผมแล้วก็รวมไปถึงครับ เจ้าบ้านศรัทธานะครับที่เปิ้ลช่วยเหลืองานกันแล้วก็แปลงกับข้าวเลี้ยงผมแหมโอ้พระเจ้าแล้วก็รวมไปถึงครับพระพัฒนาแล้วก็เจ้าอาวาสวัดนี้ด้วยนะครับที่ช่วยเหลือกันในการ สร้างแรงบันดาลใจในการทำคลิปนี้นะก็ขอบคุณนะครับ แล้วก็อีกตาถ้าใครจะต้องการให้ผมไปแอลวัดไหนลั่นมาเลยครับเรายินดีที่จะไปนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมไปก่อนครับสวัสดีครับ
คือตั้งหาที่เคยได้อยู่ด้วยกัน ความสุขวันนั้นยังจำยังฝังใจ คือตั้งหาบ่ว่าจะอยู่ที่ไหน จะเป็นอย่างใดก็ใจนั้นยังห่วงหา